อาหารแลงของลุงเพื่อสุขภาพ มีแครอทหนึ่งหัว เหลืองๆนี่ แล้วก็แก้วมังกรหนึ่งลูก แอปเปิลเขียวหนึ่งลูก แล้วก็ส้มเขียวหวานหนึ่งลูก นี่อยู่ข้างล่างก็มีเนาะ ลุงก็สิปั้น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 ใส่กับนมเปรี้ยวพี่น้อง นมเปรี้ยวหนึ่งกล่อง แล้วก็นมอ่าจืด ที่เป็นกระโถนเนาะกามีอีกหนึ่งกระป๋องพี่น้อง กินสองคน เพื่อลดน้ำหนัก เพื่อควบคุมน้ำหนักเนาะ ผลดีต่อสุขภาพยามมื้อแลงบ่ต้องกินข้าวแลง กินซ้ำนี่ก็อยู่ได้พี่น้อง เสร็จเรียบร้อยพี่น้อง ได้สองถ้วยบักใหญ่ กินบ่หมดดอกนี่ผู้ละถ้วยนี่ <laughs> บ่เบิดก็ว่าจะกินมื้ออื่นเช้าก็ได้เนาะ นี่คืออาหารเพื่อสุขภาพยามมื้อแลงพี่น้องบ่ต้องกินข้าวแลงเด้อ